สวัสดีครับ ABC_remap นะครับส่งงานอีกคันหนึ่งครับ ไททัน H19 นะครับคันนี้เป็น 4D56 นะครับเป็น push start ด้วยนะครับ นี่โคตรเท่ ดูนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยแก้คันเร่งลอยแล้วก็ แก้เบิ้ลหน่วงนะครับทั้งจอดเบิ้ลแล้วก็ไหลนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ไหลๆเบิ้ลได้คอนเซปต์ง่ายๆจอดเบิ้ลตึงไหลเบิ้ลตึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเวลาขับ ต้องขับได้นะครับไม่กระเด้านะครับ ขับปกติเลยนะครับ 4D56 นะครับคันนี้เดิมๆนะครับ มีท่อใบเดียวก็ จี๊ดจ๊าดนะครับ เร้าใจเสียงเร้าใจ เบิ้ลขยี้คันเร่งได้สบาย นะครับ ขยี้คันเร่งกดย้ำกดย้ำนี่โคตรเท่อะยิ่งกว่า ดีแม็กอะ <laughs> หยอกหยอกฝนตกนะครับไม่กล้าขยี้ไม่กล้าขยี้เยอะนะครับแล้วก็รถเยอะเอาพอหอมปากหอมคอพอนะครับ ดูนะครับ แค่เคลียร์นะครับ ไม่ได้ย้ำ คันเร่งอะไรเยอะแยะนะครับเคลียร์อารมณ์ feel เหมือน D-Max นะครับ พยายามทำให้ feeling มัน คล้ายเขานะครับ การขับขี่มันก็สนุกเบิ้ลมันก็สนุกนะครับประมาณนี้ ไททัน H19 นะครับ สวัสดี